ครับผมกลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้มาพบกันสองนาทีสั้นๆนะครับกับบรรยากาศที่ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงของกลางฤดูกาลกันแล้วกันนะครับสำหรับทุเรียนผมเองก็มีราคามาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับหลายสถานที่นะครับมีการรับซื้ออยู่ในราคานี้นะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกๆปีเราจะทำแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเสร็จแล้วก็จะไปภาคใต้นะครับไปภูเขาไฟแต่อย่าลืมนะครับเริ่มมีได้ยินข่าวทุเรียนสวนพึ่งแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาเป็นกำลังใจนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับผมหมอนทองนะครับวันนี้ เอ บี เห็นซื้อกันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ สองถึงหก กิโลกรัม เกรด C อยู่ที่แปดสิบห้านะครับ เอ บี ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับผมวันก่อนก็มีแซวมาอีกแล้วนะครับส่วนชะนีนะครับ เอ บี นะครับอยู่ที่เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้านะครับเกรด C ก็อยู่ที่ห้าสิบสองถึงหกกิโลกรัมนะครับ พวงมณี เอ บี หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ หนึ่งจุดแปด บวกนะครับผม เกรด C อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับ หนึ่งจุดสาม กิโลบวกนะครับส่วนเกรด D อยู่ที่ห้าสิบนะครับหนึ่งกิโลบวกนะครับผมส่วนก้านยาวนะครับก้านยาวก็เห็นที่หลายๆเจ้าก็หนึ่ง เอ บี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับสองกิโลบวกส่วนเกรด C ก็อยู่ที่ เก้าสิบนะครับสองกิโลบวกเช่นเดียวกันนะครับราคาวันนี้ก็ได้มาแค่นี้นะครับหากมีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะ เพิ่มเติมให้ก็แล้วกันหรือใครมีอะไรที่เพิ่มเติมหรือไปขายตรงไหนไปทำอะไรที่ไหนมามีเอ่อ อยากจะบอกอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกท่าน สู้ๆนะครับ ตอนนี้มีข่าวมาก็มีตู้เพิ่มแล้วนะครับได้ยินข่าวว่าตู้เพิ่มมาก็ เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกันแล้วกันนะครับค้าขายขอให้ร่ำรวยคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาที่สำคัญดูแลสุขภาพด้วยสุขภาพแข็งแรงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมยุทธพงศ์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ